สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ทุกคนพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ ของผมมาพ้องคือเก่าแล้วครับบ่าวแดกช่อง YouTube แดกอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อในช่อง YouTube ดอกแดกอย่างเดียว Channel มี Channel เด้อเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็จะมากินอยู่วัดอยู่ว่าคือเก่าแล้วครับ อยู่นอกสถานที่เล็กน้อยนะพี่น้องฝนก็ออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงแล้วบัดนี้ก็ว่าอากาศเย็นสบายเนาะพี่น้องเนาะ ปลามากินปลามื้อนี้ปลาลงลีลงตอนนะพี่น้องเด้อไปซื้อเพิ่นมามิแต่ปลาคอตัวซ้ำนิโป้เนี่ยครับนี่โป้นี่ก้อยนี่กินเป็นโตเลยครับ แฟนเพิ่นอูให้อูปลาคอเด้อพี่น้องเนาะอูปลาคอน้อยลง ลง ลีลงตอนเด้อพี่น้องเด้อ มาเขาเศร้าเฮาก็ผักบ่มีพี่น้องรถตรงเตงมันมาครับ อันรถตรงเตงก็คือรถพุ่มพวงเลยพี่น้องเด้อผมเอิ้นรถตรงเตงผมเคยเอิ้นรถตรงเตงนะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องมาบัดนี้กินข้าวอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างหลายเพิ่นสิรำคาญแหละเนาะพี่น้องเนาะ เขาจิบเก่าหมองเก่า มาพี่น้องมาบัดนี้บ่มีแนวจวดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ บ่จวดมันบ่แม่นแนวเขาจวด แนวจวดมันต้อง มันต้องอ่า เป็นเนี่ยเป็นไข่เนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาพี่น้องมา อ้าลมเลยเนาะพี่น้องลมวีวีเด้อพี่น้องเด้อ กินเป็นตัวเลย อืม แซ่บพี่น้อง
Okay. Yeah.
มาเด้อมาเด้อ กินปลาต้อนปลาลงดีลงไส้ จะปลาคอหน่อยมันด่วนนี่พี่น้องเด้อ ปลาเนาะ กินนี่ละขยะใส่ขยะไปก่อน ขยะ อืมงามเนาะ งามก็นัวดีเลยพี่น้อง ก็จะปลาคอหน่อยพอดีกินพี่น้อง มกหมอ อืม ปลาค้อล้วนๆ บรรยากาศดีดีพี่น้องบ้านผมมื้อนี้ เย็นสบายเลย อืม มาคลิปนี้ก็กดไลค์ให้พี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่การทำนั่นพี่น้องเนาะ ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้นำเนี่ย โอ้ยไม่ได้กินโดนเลยพี่น้องหมกปลา อูปลาไหมล่ะ บางคนเพิ่นก็เอิ้นหมก บางมองเพิ่นก็เอิ้น หมกไอ้ หยังล่ะ อ๋อบ่ ปลาเป็นลงลีแล้ว นั่นหมกนวลเพิ่นบ่พี่น้อง กินแต่ดิบแต่ได้หลายเด้อพี่น้องเนาะกินสุกกินน้ำเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิว่าล่ะ กินแต่ดิบแต่ได้หลาย อืมจะปลาคอล้วนๆเลยพี่น้องเด้อ อืม อืม ฟ้าแดดออกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อมื้อสิพาทีมงานไป เฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่เพิ่นกินอยู่ครับ ทีมงานนำกัน ถ้าจะยังกระถาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บอกเพิ่นไปละ พันนน ครับ พันงอน หัวหน้าทีมงานพันงอน ก็พ่อครัวผมเหรอครับสามคน บ่ทิมบ่ปากัน เบิดเบิดได้อพี่น้องเด้อ ปลาโลหนึ่ง ผมสั่งมาแล้วปลาขาวปลาเอิ้นปลา ปลาคอน้อย เขาตรงเพิ่นโลหนึ่งพี่น้อง ผมเอามาเบิดเลยขอซื้อเพิ่น น่าความบ่มีดอก อืมพี่น้องเอ้ยกางออกก่อน อูหมอ อูหมอพี่น้อง บ้านผมแฟนผมเฮ็ดอูหมอ อูหมอได้อพี่น้องเด้อ อูหมอปลาคอ แม่นบ้านเฮาก็สิเอิ้นปลาคอกั้งแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปลาคอตัวมันใหญ่เอิ้นปลาคอกั้ง สงสัยแฟนผมอูด่วนพอแล้วพี่น้อง ยันบ่สุกว่ะ อือเขาดื้อไม้ดื้อมือเลยพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียว อิ่มพี่น้อง บ่เบิดดอก ปลาโลนึง ปลาค้อน้อยโลนึงลองกินเบิ่งดิพี่น้องมันจะได้หลายปานใด อืม อืม ก็พี่น้อง บ่เบิดดอกครับ มันบ่หน่อยไหม หลายเติบไหม เมียกะเทให้มาเบิดเลยจักเทหยังมาให้แหน่พี่น้องเอ้ยบ่บ่บ่งามแท้เนาะ ออกก่อนเก็บไปจิ้มไปเมี่ยน แซ่บครับพี่น้อง <coughs> อิ่มพี่น้องเนาะ <coughs> สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละพี่น้อง กินอูปลาคอ ลงตรงลงไส้เด้พี่น้องเด้อ เริ่มออกแล้วฝนฟ้าก็ออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อากาศอยู่บ้านผมก็ลมวีวีแล้วบัดนี้ก็จะบ่ตกแล้วฝนก็จะได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจแล้วบัดนี้ ยังยันเขาล่มเขาเพ่พังอยู่ครับ โอ้ แซ่บ อู อูปลาคอ บ่ได้โดนกินเหิงแล้วบ่ได้กินครับแซ่บคือเก่าล่ะอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละพี่น้อง หันผมบ่หยังกินเลยถ้าทางหยังบ่สุภาพบ่หยังก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ คนมันเป็นคนจังซี่ล่ะกินเฟื่อฟ้าจังซี่แหละพี่น้องเว้ากันเร็ว บางคนเขาก็ว่าผมเมาเหล้าเมายาแต่ว่าผมมื้อนึงผมเมาอยู่ มื้อกินเนื้อผมเมาเหล้าอยู่ครับ เลยบ่ สุภาพปานใด สำหรับมื้อนี้ที่พ่อจะมีแล้วครับ สวัสดีครับ